การจัดทำประมวลกฎหมายอาญาของไทยนะคะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจชำระและร่างประมวลกฎหมายขึ้นโดยนำระบบกฎหมายซิวิลอตามประเทศในภาคพื้นยุโรปมาเป็นแนวทางการปฏิรูปกฎหมายของไทยค่ะเหตุผลของการจัดทำประมวลกฎหมายอาญาเพื่อรวบรวมบท บัญญัติของกฎหมายว่าด้วยลักษณะเดียวกันซึ่งกระจัดกระจายอยู่ในพระ,ะราชกําหนดกฎหมายต่างๆเข้าไว้เป็นหมวดหมู่ในประมวลกฎหมายอันเดียวกันค่ะการจัดทํากฎหมายลักษณะาอาญารศสหนในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องจากความจําเป็นในด้านการปกครองประเทศและความจําเป็นที่จะต้องเลิกสารกงสุนต่างประเทศได้มีการ จัดทำประมวลกฎหมายอาญาขึ้นในทำนองเดียวกันกับกฎหมายอาญาของประเทศทางตะวันออกและญี่ปุ่นเรียกกฎหมายลักษณะอาญารศ .127 ซึ่งเป็นประมวลกฎหมายอาญาฉบับแรกของไทยกฎหมายลักษณะอาญาได้ใช้บังคับมาเป็นเวลาประมาณ48ปีจนถึงพศ2500ก็ได้ยกเลิกไปและได้ประกาศใช้ประมวลกฎหมายอาญาพศ 2499ซึ่งเป็นฉบับปัจจุบันและใช้บังคับมาตั้งแต่วันที่1มกราคม2500ซึ่งตรงกับวาระฉลองครบ25พุทธาศตวรรษหลักปัชญาและความมุ่งหมายของกฎหมายอาญาวัตถุประสงค์คือคุ้มครองส่วนได้ส่วนเสียของสังคมให้พ้นจากการประทุสลายต่างๆกฎหมายอาญาจึงเป็นสิ่งจำเป็นยิ่งต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม ทฤษฎีกฎหมายอาญาหมายถึงกลุ่มแนวความคิดหรือหลักการที่ถือว่าเป็นพื้นฐานของกฎหมายอาญาค่ะชัญาและความมุ่งหมายของกฎหมายอาญานะคะความมุ่งหมายของกฎหมายอาญามีความมุ่งหมายในอันที่จะคุม้มครองประโยชน์ส่วนรวมให้ผลจากการปรทุษร้ายโดยอาศัยการลงโทษเป็นมาตรการสำคัญและมีเหตุผล และความชอบธรรมในการใช้อำนาจลงโทษผู้กระทำความผิดโดยใช้เหตุผลประกอบหลักๆค่ะ ค่าสำหรับอำนาจในการลงโทษของรัฐนะคะ 1. โทษนั้นจะต้องเป็นไปตามกฎหมาย 2. ในความผิดที่กฎหมายกำหนดโทษนั้นสูงไว้รัฐจะลงโทษผู้กระทำความผิดเกินกว่านั้นไม่ได้เว้นแต่จะมีเหตุเพิ่มโทษตามกฎหมาย 3. ในความผิดที่กฎหมายกำหนดโทษนั้นขั้นต่ำไว้รัฐลงโทษผู้กระทำความผิดต่ำกว่านั้นไม่ได้เว้นแต่จะมีเหตุลดโทษตามกฎหมายค่ะ ทฤษฎีกฎหมายอาญานะคะแบ่งได้3ส,ส่วนคือ 1. ภาคความผิด 2. หลักทั่วไปและ3หลักพื้นฐานค่ะความประสงค์ในการลงโทษนะคะก็เป็นการตอบแทนต่อการกระทำความผิดขอเป็นการป้องกันสังคมซึ่งอาจเป็นการป้องกันทั่วไปได้แก่กการปราบปรามขอความมั่นคงของชุมชนค่ะ กฎหมายอาญานะคะกอประหารชีวิตขอจำคุกข้อกักขังงอปรับจอริฟทรัพย์สินค่ะของกฎหมายอาญานะคะกฎหมายอาญาสารบัญญัติหมายความถึงกฎหมายที่กําหนดว่าการกระทําและการงดเว้นกระทําอย่างใดเป็นความผิดอาญาและจงและจะลงโทษหรือใช้วิธีการอย่างใดแก่การกระทํแในการงดเว้นกระทําอันเป็นความผิดอาญานั้นค่ะ หมายอาญามีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. เป็นกฎหมายมหาชนเป็นกฎหมายที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างรัฐก,กับเอกชน 2. ว่าด้วยความผิดและโทษอาญา 3. ตามปกติบังคับเฉพาะการกระทำในราชอาณาเขต 4. บัญญัติเป็นรายลักษณ์อักษร 5. กฎหมายอาญาต้องตีความโดยเคร่งคัด 4. ไม่มีผลย้อนหลังในทางเป็นโทษพระราชบัญญัติการใช้ ประมวลกฎหมายอาญาพศ2499ในการบัญญัติกฎหมายออกมาใช้บังคับโดยปกติเมื่อมีการบัญญัติกฎหมายใดออกมาใช้บังคับในตัวกฎหมายนั่นเองระบุไว้ว่า ให้ใช้กฎหมายนั้นเมื่อใดและหากจะมีบทบัญญัติให้ยกเลิกบทบัญญัติเดิมก็จะกำหนดไว้ในกฎหมายที่ออกมาใช้บังคับเช่นกันแต่สำหรับประมวลกฎหมายอาญามีเป็นไปดังที่กล่าวไว้กล่าวคือได้มีพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายอาญาขึ้นอีกเป็นฉบับหนึ่งต่างหากจากตัวประมวลกฎหมายอาญา โดยในพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายอาญาได้ระบุไว้ว่าให้ใช้ประมวลกฎหมายอาญาบังคับตั้งแต่เมื่อใดและยังมีบทบัญญัติพิเศษที่เกี่ยวกับการที่บัญญัติประมวลกฎหมายอาญาออกมาใช้ด้วยทางนี้เพื่อแสดงว่าประมวลกฎหมายอาญามีสักเท่ากับพระราชบัญญัตินั่นเองและเพื่อให้เวลาผู้ใช้ศึกษารายละ,ละเอียดประมวลกฎหมายอาญาล่วงหน้าก่อนจะเป็นระยะเวลาพอสมควร บทนิยามตามาพระพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพศ2525นิยามแปลว่ากำหนดทางอย่างวิธีกำหนดหรือจำกัดความหมายที่แน่นอนฉะนั้นบทนิยามจึงหมายถึง บทกำหนดหรือจำกัดความหมายที่แน่นอนของคำต่างๆที่ใช้อยู่ในบทบัญญัติของกฎหมายนั้นๆว่ามีความแน่นอนตามที่บัญญัติไว้ในบทนิยามกฎหมายนั้นมาตราหนึ่งโดยทุจริตหมายความว่าเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มีควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นทางสาธารณะ หมายความว่าทางบกหรือทางน้ำสำหรับประชาชนใช้ในการจะราจรนและใหความหมายรวมถึงทางรถไฟและทางรถรางที่มีรถเดินสำหรับประชาชนโดยสารด้วยวงเล็บสาสาธารณาสถานหมายความว่าสถานที่ใดๆซึ่งประชาชนมีความชอบธรรมที่จะเข้าไปวงเล็บ4ีเคหาสถานหมายความว่า ที่ซึ่งใช้เป็นที่อยู่อาศัยเช่นเรือนโรงหรือเรือหรือแพซึ่งคนอยู่อาศัยและให้ความหมายรวมถึงบริเวณของที่ซึ่งใช้เป็นที่อยู่อาศัยนั้นด้วยจะมีรัวรอมหรือไม่ก็ได้วงเล็บ 5. อาวุธหมายความรวมถึงสิ่งที่เป็นอาวุธโดยสภาพ แต่ซึ่งได้ใช้หรือเจตนาจะใช้ประทุษสลายร่างกายถึงอันตรายอย่างสาหัสวงเล็บ6ใช้กำลังประทุษร้ายหมายความว่าทำการประทุษสลายแก่ร่างกายหรือจิตใจของบุคคล ไม่ว่าจะทําด้วยใช้แรงกายภาพปีดด้วยวิธีอื่นใดและให้ความหมายรวมถึงการกระทําใ,ใดซึ่งเป็นเหตุทําให้บุคคลใดอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ไม่ว่าจะโดยใช้ยาทําให้มึนเมาสะกดจิตหรือวิธีอื่นใดคล้ายคลึงกันวงเล็บเจ็ดเอกสารหมายความว่ากระดาษหรือวัตถุอื่นใด ซึ่งทำให้ปรากฏความหมายด้วยอักษรตัวเลขผังหรือแผนแบบอย่างอื่นจะเป็นโดวยวิธีพิมพ์ถ่ายภาพหรือวิธีอื่นอันเป็นหลักฐานแห่งความหมายนั้นวงเล็บ8ปดเอกสารราชาการหมายความว่าเอกสารซึ่งเจ้าพนักงานได้ทำการขึ้นหรือรับรองในหน้าที่ได้ให้ความหมายรวมถึงสำเนาเอกสารนั้นที่เจ้าพนักงานได้รับรองในหน้าที่ด้วย วงเล็บ9เอกสารสิทธิหมายความว่าเอกาสารท,ที่เป็นหลักฐานแห่งการก่อเกิดเปลี่ยนแปลงโอนสมวัสิทธิ์หรือระงับสิทธิวงเล็บสิายมือชื่อหมายความถึงลายพิมพ์นิ้วมือและเครื่องหมายซึ่งบุคคลไว้แทนชื่อของตน วงเล็บ1 1กลางคืนหมายความว่าเวลาระหว่างพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้นวงเล็บ12คุมขังหมายความว่าคุมตัวควบคุมขังกักขังหรือจำคุกวงเล็บ13ค่าถ่ายหมายความว่าทรัพย์สินหรือประโยชน์ที่เรียกเอาหรือให้เพื่อแลกเปลี่ยนเสรีภาพของผู้ถูกเอาตัวไปผู้ถูกเมืองเหนี่ยวหรือผู้ถูกกักขังวงเล็บ14ปบัตรอิเล็กทอรอนิกส์หมายความว่า ก่อเอกสารหรือวัตถุอื่นใดที่ไม่ว่าจะมีรูปลักษณะใดที่ผู้ออกได้ออกให้แก่ผู้มีสิทธิ์ใช้ซึ่งจะระบุชื่อหรือไม่ก็ตามโดยบันทึกข้อมูลหรือรหัสไปด้วยการประยุกต์ใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์อิเล็กตรอนไฟฟ้าขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือวิธีอื่นใดในลักษณะคล้ายกันซึ่งรวมถึงการประยุกต์ใช้วิธีการทางแสง หรือวิธีการทางแม่เล็กให้ปรากฏความหมายด้วยตัวเลขรหัสหมายเลขบัตรหรือสัญลักษณ์อื่นใดที่สามารถมองเห็นและมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าขอข้อมูลรหัสหมายเลขบัญชีหมายเลข,ช,เลขชุดทางอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องมือทางตัวเลขใดๆที่ผู้ออกได้ออกให้แก่ผู้มีสิทธิ์ใช้ โดยไม่ได้มีการออกเอกสารหรือวัตถุอื่นใดให้แต่มีวิธีการใช้ในทำนองเดียวกับกรหรือขอสิ่งอื่นใดที่ใช้ประกอบกับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระบ,บุตัวบ,บุคคลผู้เป็นเจ้าของ15หนังสือเดินทาง หมายความว่าเอกสารสำคัญประจำตัวไม่ว่าจะมีรูปลักษณะใดที่รัฐบาลไทยรัฐบาลต่างประเทศหรือองค์การระหว่างประเทศออกให้แก่บุคคลใดเพื่อใช้แสดงตนในการเดินทางระหว่างประเทศและให้ความหมายรวมถึงเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางและแบบหนังสือเดินทางที่ยังไม่ได้กรอข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถือหนังสือเดินทางด้วย ความหมายของแต่ละคำนะคะโดยทุจริตหมายถึงเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มีควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นฉะนั้นจะถือว่าเป็นการกระทำโดยทุจริตจะต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อแสวงหาประโยชน์ 2. ประโยชน์ที่มีควรได้ชอบด้วยกฎหมาย 3. ประโยชน์นั้นสำหรับตนเองและผู้อื่น 2. นะคะทางสาธารณะหมายความว่าทางบกหรือทางน้ำสำหรับประชาชนใช้ได้ในการจราจรและให้ความหมายรวมถึงทางรถไฟและรถรางที่มีรถเดินสำหรับประชาชนโดยสารด้วย 3. สาธารณาสถานหมายความว่าสถานที่ใดๆซึ่งมีประชาชนความชอบธรรมที่จะเข้าไปได้การที่จะเป็นสาธารณะสถานจะต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. ต้องเป็นสถานที่ 2. ส,สถานที่นั้นประชาชนมีความชอบธรรมที่จะเข้าไปได้ 4. ีคหสถานหมายความว่าที่ซึ่ง ใช้เป็นที่อยู่อาศัยเช่นโรงเรือนเรือนหรือแพรที่อาศัยอยู่ให้ความหมายถึงบริเวณที่ใช้ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยนั้นด้วย 5. อาวุธความหมายถึงรวมถึงสิ่งที่ไม่เป็นอาวุธโดยสภาพซึ่งได้ใช้หรือ เจตนาที่ประทุสร้ายร่างกายถึงอันตรายสาหัสอย่างอาวุธฉะนั้นความหมายของอาวุธตามนิยามบทจึงมีสองชนิดคือ 1. สิ่งที่เป็นอาวุธโดยสภาพ2สิ่งที่ไม่เป็นอาวุธโดยสภาพ 6. การใช้กำลังประทุษร้ายหมายความว่าการประทุษร้ายแก่ร่างกายหรือจิตใจของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการใช้แรงกายหรือทำด้วยวิธีอื่นใดและให้ความหมายรวมถึงการกระทำใดซึ่งเป็นเหตุให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดที่อยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาหรือทำให้มึนเมาสะกดจิตหรือใช้วิวธีอื่นใดคล้ายคลึงกัน 7. เ,เอกสารความหมายว่ากระดานหรือวัตถุอื่นใด ซึ่งได้ทำให้ปรากฏด้วยความหมายด้วยอักษรตัวเลขผังหรือว่าแผนแบบอย่างอื่นโดยจะเป็นวิธีการพิมพ์ถ่ายภาพหรือวิธีอื่นที่เป็นหลักฐานแห่งความหมายนั้นแปนะคะเอกสารราชการหมายความว่าเอกสารซึ่งพนักงานได้ทำขึ้นหรือรับรองในหน้าที่และให้มีความรวมถึงเอกสารนั้นๆที่เจ้าพนักงานได้รับรองในหน้าที่ด้วย เเอกสารสิทธิหมายความว่าเอกสารเป็นหลักฐานแห่งการก่อเปลี่ยนแปลงบลนสงวนหรือรังอับสิทธิ10ลายมือชื่อหมายความรวมถึงลายพิมพ์นิ้วมือหรือเครื่องหมายที่บุคคลลงไว้แทนลายมือชื่อของตน1ลายมือชื่อ 2. ลายพิมพ์นิ้วมือ 3. เครื่องหมายอื่นซึ่งบุคคลแทนไว้แทนลายชื่อ11 กลางคืนหมายความว่าเวลาระหว่างพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้น 12. คุมขังหมายความว่าคุมตัวควบคุมจับกักขังหรือจำคุก13บ่าไถ่หมายความว่าทรัพย์สินหรือประโยชน์ที่เรียกเอาหรือให้เพื่อแลกเปลี่ยนสิริภาพของผู้ถูกเอาตัวไปผู้ถูกหน่วงเหนี่ยวหรือผู้ถูกกักขังหต้องเป็นทรัพย์สินหรือประโยชน์ 2. ทรัพย์สินหรือประโยชน์นั้น 3. การเรียกทรัพย์สินหรือประโยชน์นั้น 14. บัตรอิเล็กทรอนิกส์หมายความว่าเอกสารหรือวัตถุอื่นใดไม่ว่าจะมีรูปลักษณะใดที่ผู้ออกได้ออกให้แก่ผู้มีสิทธิใช่ซึ่งจะระบุชื่อหรือไม่ก็ตาม 2. ข้อมูลรหัสหมายเลขบัญชีหรือหมายเลขชุดอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องมือ ทางตัวเลขใดๆที่ผู้ออกได้ออกให้แก่ผู้มีสิทธิ์ใช้ 3. สิ่งอื่นใดใช้ประกอบข้อมูลอิเล็เทอรอนิกส์เพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับข้อมูลอิเล็เทอรอนิกส์เพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับข้อมูลอิเล็เทอรอนิกสโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระบุตัวบุคคลผู้เป็นเจ้าของ15หหนังสือเดินทางหมายความว่าเอกสารสำคัญประจำตัว ไม่ว่าจะมีรูปร่างลักษณะใดาที่รัฐบาลไทยรัฐบาลต่างประเทศหรือองค์การระหว่างประเทศออกให้แก่บุคคลใด <c oughs> เพื่อแสดงตนในการเดินทางระหว่างประเทศให้หมายความรวมถึงเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางและแนบหนังสือเดินทางที่ยังไม่ได้กรอกข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถือหนังสือเดินทางด้วย